สบายดีพี่น้องสบายดี ว้ายเห็นบ่ เอาเมื่อนี้เรามากินข้าวอยู่ร้าน ครัวท่าเรือเนาะ เห็นบ่น้องพลอย
อ่ะขึ้นไป
โอ้ยระวังตกนะคะ ทำเก่ง ทำดีๆนะคนเก่งโอ้ย
หัวโคก
<laughs> โชว์โชว์โชว์น้องพลอยโชว์ ทำอะไรอ่ะ <laughs> ตกนะ อ่า
หนูฝึกมาตั้งนานแล้ว
ของเด็กน้อยนะของเด็กจิ๋วเนาะ
หนูฝึกมาตั้งนานแล้ว
อ๋อ
แต่นะมันมีตกแต่อันนั้นมัน
อ๋อ
ไม่มีแบบกลัวตก
อ๋อ อ่ะอ่ะ
เอาไว้เลยนะ
อันนี้มันไม่มีสไลเดอร์มาพี่อุ้มเลย อ้าย อุ้มเลยเลย น้องน้องพาเพื่อนไปดูตัวนั้นสิ
ไหนอะ
อันนั้น ตัวอะไรเอ่ย
พ่อแม่
ซูเปอร์แมนดูซิดูซิซูเปอร์แมนเหมือนมาก เฮ้ยไปจับมือเขา <laughs> นี่พลอยขึ้นเรือนี่ไหม นี่ พี่จะ พี่จะเห็น เห็นพลอยนะ อ่ะขึ้นเลย
ถ้าหนูเอาเพื่อนมาคือแบบก็
อ่าได้เลย
สนุกแน่นอนอะ
อ่าเตรียมพร้อมนะเรือพร้อมออกจากท่าดวงเดียงดวงเยงดวงเยง
ไม่เอาแล้วพอแล
เหมือ้นเลย
ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก ตัวนั้นก็เป็นเรือเหมือนกันเห็นไหมอ่ะ
บ้านมาอะไรอ่ะ
ไปไหนเอ่ย อุโมงค์นู่นนู่นนู่น น้องอยากจะไปดูนู่นไหม แล้วพลอยแนะนำเพื่อนหน่อยสิอันนี้ไว้ทำอะไรคะ
ถ่ายรูป
ที่ไหนลูกพลอยชอบที่นี่ไหม เย็นสบายอ่ะพลอยปั่นสิ ไม่ล้มอันนี้มีสามล้อเลยยิ่งไม่ล้ม อ่าปั่นไม่ไปหรอกเออ อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้ แป๊บนึง อ้าวหันหน้ามาสิอ่ามันนั่งได้ด้วยนะนั่นน่ะ หันหน้ามาข้างพี่ <laughs> โอ้โห โอ้โห <laughs> เดี๋ยวนะมันตอบแสงนะพี่ถ่ายรูปให้ อ่า
พี่หมา
โอ้ยดีนะพี่ไม่เหยียบแล้วเหรอเนี่ยอ่ะยิ้มยิ้มอุ้ยน่ารักโอ้ <laughs> ใส่ผ้าปิดปากไว้ <laughs> เพราะว่ามีกี้หมา อ่าเรือเหมือนกัน อ้าวพลอยตรงนี้มีรถตุ๊กตุ๊กด้วยเหรอ
ปันทุกสองไหน
อืม ตุ๊กตุ๊กอ่ะทุกที่อะไรนะมันทุกทาง
ขอบคุณค่ะ
ร้องเพลงมันชักกระตุก
มา ขอบคุณขอบคุณ
ไปสนุกไหมคะ อ่า
จับมือแม่
ไป เฮ้ย <laughs> น้องพลอย น้องพลอยจะเล่นต่อใช่ไหมคะ บายบายเพื่อนก่อนไหม
อ๋อมันส่งไม่ไปรู้เลยต้องเล่นแบบนี้
อ๋อ มันแวบมันยางมันไม่มีลม พี่พลอยมันไม่มีลมค่ะ พี่พลอย หนูจะเล่นต่อใช่ไหมคะ อ่ะบายบายเพื่อนก่อน หันมาข้างนี้ค่ะ บายบาย สาลากับน้องพลอย พี่ตองกับน้องพลอย ขอจบคลิปเท่านี้นะคะ บายบาย พี่พลอย น้องพลอย บายบาย โอ้โอ้ นั่งงานขนาดก็ได้ พี่พลอยอย่าลืมอะไรนะ
กดไลค์
โอ้ย ผมอ่ะ บ๊ายบาย